อีลุงพล
ตาม ป้าฮันนี่
ป้านี่บอยู่ครับผมครับผมอันนี้ก็
สติ๊กเกอร์เก็บไว้เด้อ
ค่ะลุง
เออ
โกโกไลท์
โกโก้ไลท์
ไม่ใช่โกโก้ไลท์นี่หว่านี่ปังปอนนี่หว่า
เอออันนี้ปังปอนเดี๋ยวพี่จะไปกับปังปอนเออพี่จะไปกับโกโก้ไลท์อยู่
ไปโลดหนูได้เงินแล้ว
นี่ค่ะได้รับแล้วนะคะ
เอา
ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ
ได้แล้ว
30 บาทมั้ง
เออนี่ครับลุงพล
จิมมี่อยู่นี่บ่
นี่
ไม่อยู่ก็
กลับมุกดาหาร
โจ้
กลับมุกดาหารเดี๋ยว
จอ
โจ้อยู่
เจอ
ไปลูกเขยได้ไหม
ครับได้ครับ
ลุงจิมมี่เดี๋ยวเราไปศาลอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวถือไว้ให้ครับ
เออจะไปศาลแล้ว
เดี๋ยวไปหาเจออยู่เออ
เอาไปที่นู่นก็ได้ครับ
มีตังค์ใช้เปล่า
มีตังค์ใช่เหรอมีตังค์ใช่
โจ้ไปไหนละวิ่งไปโหลดคลิปอีกแล้วโจ้
แล้วอยู่เรื่องหมดแหละ
นี่ ในคลิป ลุงสิไปกกอกจังโมง
นี่เราได้ออกไปเพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวออกไปเล่นปะ
ผมต้องไปรับ
อ๋อโอเคครับ พูดได้ครับ ขนาด บาวหนูบ่อ๋อพี่ไทย
ไทย
เออนึกว่าบาวหนู
ก็เอาคันนี้ไปครับ
อ๋อคันนี้ไปครับเหรอ
ไม่ใช่
อืม
กลับ ก็รถนั้นเอาไว้คณะ
อ๋อ โอ้ อันนี้เพิ่นมาตั้งเสาไฟให้ซื้อติมันนี่ หม้อแปลง มื้ออื่น
ไอ้หมอเพิ่นจะมา เพิ่นตั้งเสาขึ้นมันจะไปเอาหมอมา
อ๋อ
มื้อนี้บ่
เพิ่นเจาะเพิ่นเสีย
เครื่องจอเสียต้องใส่มือ
ถ้ามันเสียเกี่ยวมันยังทำ เกี่ยวมันทำ
เออ
ขุดเอา
นี่ครับผม
อ๋อแสดงว่าขุดแป๊บเขาเจ้าก็เมื่อเอาหมอมาใส่
ก็ว่าอย่างนี้ ลูกล่างนี่ก็ บุยบุยเพิ่งกัน
แม่นมันก็จะเป็นดินดาน ดินเหนียวดินดานข้างล่างที่เราเคยขุด
บัวบัวเลย
เออ นี่ครับ
กันนายไปดูจะได้อะไรหนู
ฮะ
ยางมาไกลอยู่แล้วคนถือเลขโอ้
คนดวงดีเนาะ ไอซิดยังบริษัทยังบริษัทเจ้า
ตั้งหวังเก่งครับผม
ไม่อยากจะเชื
ตังวังเจงให้บริษัท
เออ
่อ
ยังเฮงเฮงรวยรวยเด้
เฮงๆเรื่อยๆดิ
แหวนก็สี่วง
แหวนกับสี่
กำไรข้อ
ของ
วง
มือสร้อยคอ
ปลอม
สร้อยคอมือสร้อย
ทองคำอีก
ของปลอม
คอโอ้บ่ลำซ้ำขนาดเลขกระถึก
ไปดูๆก็น่าให้ทัวร์ลงเจ้าก็น่า
เอออันนี้ครับผมรวยขึ้นอย่างนี้ครับผม
โอ๊ย ทัวร์ลงตลอดเลยแหละ
นี่ครับตั้งแต่มาอยู่กับลุงพลนะครับผม
นุ
อยากจะเชื่อ
ตะกี้มือว่างๆนะครับผมตอน
แน่นอน
มาของปลอมมายืมใส่หน่อยมั้ย
นี้มือเต็มนะครับสองมือมาเอามาถ้าว่ามันเต็มมาถ้าว่าของปลอมมานะครับเบิ่งทั้งแขนทั้งข้อครับผมทั้งนิ้ว
ถอดมายืมใส่หน่อยมั้ย ไปเดี๋ยวดู ส่อง ให้พอแล้วไปส่องคนนู้นนี่มีอะไรบ้าง
คนนั้นไม่มีอะไรลุง
ไม่มีแต่หำมั้ง
คนนั้น <laughs> มีแต่หำ
นี่คือการนั่นแหละลุง
มีเปล่าไปดูดิป่ะ
อาลุงอาลุงแผนกหาอันนี้แผนกเก็บ
ไปดูนี่นะเขามีใส่บ้างเปล่าดูดูป่ะ
เหลือแต่หำเหรอลุงไปเบิ่งเหรอ
ลุ เจ้าก็ได้
ไปดูครับไปดูครับ
ไปดูว่าเหลืออะไรมั่งบ้างน่ะ
มีอะไร
หามกับบ่เหลือผมว่าลุง
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเหลืออีหยังกันน่ะ
ไม่รู้ตัวนะไม่รู้ตัวนี่
จอดก่อน
เมียมีเต็มข้อเต็มมือ
ไปใส่ลุงมา
เออ
เต็มแขน
ไปดูดิดูดิ
ไปหาเจ้าอะไรเจ้าที่ไปไหน
เออ
มาเบิ่งดูเหลืออีหยังเจ้า
อ๋อมีแต่ฝ้ายผูก
ไปมีแต่หอย
มีแต่ฝ้ายข้อมือโอ้ยต่างกันลิบเลย้พี่น้องเอ้ย
โอ้มีแต่หอย โอ ต่างกับลิบลับเด้เมื่อกี้มันเป็นท้องหมดเด้
โอ้ยไม่มีอีกโอ้ย
โอ้อันนี้มีแต่ขี้ไข่ เหลือแต่ขี้ไข่
แหวนก็ไม่มี
เออแหวนกับบ่มี
พอดีว่า
แตกต่างกันลิบลับนะ
ผมไม่ค่อยชอบใส่ครับ
ดูนี่ดู
ดูนี่นะอันนี้เต็มนิ้วเต็มแขนเต็มคอ
ตายแล้ว ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ตั้งแต่มาอยู่กับลุงพลเนาะเมียก็เป็นจังสั้นแล้วผัวก็เป็นจังซี่
ค่อยมีหอยเลยค่อยมีหอยเลย
มีหอย โอ้จะมีหอย
ค่อยมีหอยเต็มลัง
ใส่หอยเจ้า
โอ้แสดงว่าคนนี้รักเมียมากเลย
นี่ดิ
เออใช่ครับ
ค่อยมีหอยเต็มลัง
เสียสละให้เมียหมดทุกอย่างเลย
เสียสละหรือเขาบ่ยอมให้ใส่แล้ว
เขาพยายามให้แล้ว
เงินถือ
เอาละ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะไปได้
พี่นายบอกก็อยากใช้อยู่
เอาละจบคลิปแล้ว
ใจว่างได้ก่อนเว่าความจริงออกมาตอนหน้าลุงพล อ่ะเว่าความจริงออกมา
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้เนาะ
บ่ รู้สึกจังได
เอาละ ไม่ยังดอก
ในโพธิสิรู้สึกจังได
เออเอาดิ
มีหลักฐานดอกในโพธิ
เอา ต่อหน้าลุงเอาต้องพูดความจริงอ่ะ
เดี๋ยวหน่อยเขาก็จะพูดภาษาเขาเลยเก่ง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 เราก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าเขาไม่มีของข่อยบ่
ของนี่
บ่น่ามี
คันมีเพิ่นคงเอาให้แล้ว
นี่
แสดงว่าบ่มี
เจ้าเอาไปเสื่องบ่ของข่อย
นี่คนเขามีอะไรนี่คนเขามี
เออโจ้จกจอก
ข่อยว่าอันพ่อใหญ่นี่เราเอาไปเสื่อง
เอาไปเสื่องไหนพี่อิสระเพิ่นเอามา
มีแหละทำทาบ่
เขาถือต่อมือมาเด็กมานี่แหละ
มีหลักฐานเขาบ่เสือจกมาโลดน่ะ มันต้องมี
ข่อยเสื่องให้ยังของเจ้า
โอ้ทั้งปรักปรำทั้งกล่าวหา
เดี๋ยว เจ้าไปมุกดาหารเด้อ
ครับ
เออเดี๋ยวไปมุกดาหารบ่ต้องเอาเมียไป
ครับ
เบิกเงินไปหลายๆ
แล้ว
เออ
เดี๋ยวจะสิพาไปไส
ก็สิพาไปฮอดมุกดาหาร
แล้ว
ก็สิพาไปฮอดมุกดาหารนะเว้ย
สิเบิกเงินมาแต่ไส
แล้วสิเบิกให้ไปให้ดังเงินหลายๆนะ
เอามันค่าใช้จ่ายสูง
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ไอ้นายสิมีเงินเบิก
เติมน้ำมัน
โอ้ เข้าใจแล้ว
เออ
โอ้ยบ่น่าเงินหมด
เออ
ดุแม่นบ่นี่
ว้ายมันธรรมดาตัวที่ไหนล่ะ
พาลุงไปนำแน่
เฮ้ย
ไปใช้หมองขับรถบ่
อย่าว่าออกซื้ออย่าว่าออกซื้อ
เฮ้ย
คือสินา
ซื้อสินหา
เออ
ซื้อสินหาอยู่ซื้อสินหาอยู่
ของหมักของดองครับ
ของมาของดอง
งด
งดเออ
บ่แม่นเจ้าดอกบ่งด
เออ
เออ
ถ้าผัวคอยไปทั่วทีบเจ็บ
ของมักเนาะคือ
ของมากบ่
เด้อเจ้าเด้อ
เออ
งดบ่ได้เนาะ
เออ
เออเอาแสน
ครับผม
เอ้ยไปขุดซอยเขาเจ้าแม่
มา
ซอยเขาเจ้าแม่เจ้าน่ะ
อย่าว่า กันจักหน่อยก็สิอาบน้ำก็สิไปน้ำกันแล้วนี่
อันนี้กี้มา กี้มานี่มา
เดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวก็สิตามไปแล้วล่ะ อันนี้เพิ่นก็บ่ไปเด้
มาไป
เพิ่นปล่อยให้แต่ผัวไปเด้ เออไปกับพ่ออีกเด้
เจ้าห้ามพาเราไปทะเลทลายบ่งั้นกลับมาที่นอนเจ้าบ่มี
เฮาแยกห้องนอนเด้เฮาแยกห้องนอนเด้
หนูฮู้แล้วที่เจ้าส่วนเอ็ดนายไปนี่
เรียบร้อย
แม่นถูกต้อง
ที่ทะเลทลายเขาก็บ่กล้าบอกหรอกเอ้ย
เขาก็บ่บอกดอก เออ
อืม
เขาจะสิว่าบอก
ปานเขาสิบอกให้เพิ่นฮู้ว่าติ
ก็ปล่อยไปดิ
เออ
บ่ให้เงินไปจักบาท ให้เจ้าเลี้ยง
เอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นอุปสรรค
เอ
มันบ่แม่นอุปสรรคกันนะอุปสรรคคือว่ากล้าให้ออกไปบ่
อ ให้ไปหนูให้ไปเลยหนูจะอาสาเฝ้าโคกน้องนา
เออ เอ
แค่นั้นแหละ
ออาสาฝอโคกตั้งหน้า
เงียบจักหน่อยแล้วก็โทษน้ำแล้วมัน
หนูก็สิไปนอนคือกันแต่มันเงียบ
เดี๋ยวกันสิครอบกันเบิดมือหำห้ามว่างพอดีว่า
หนูก็สิให้ทายซิดอยู่ใสไอ้ซิดอยู่ใส
ปานกัปตันน่ะโทรคุยกันเบิดมือห้ามว่าง
เย็นเนาะวันนี้
ทำคอกอยู่นี่ มันคอกบ่ออยู่นี่นะ
แม่นอยู่ลุงเฮ็ดขอบงามเลยนี่เอาบัวอันน้อยๆไหม บัวสีเห็นไหม
ตอนเธอไม่ไป
บัวลอย
บัวลอยจำเพื่อจะ
เธอจะนอนน้ำหาย
จากที่เรา ไม่มีน้ำเลยเนาะ
นอนคนเดียวเหรอ
แม่น
กลายเป็นบ่อน้ำ
นอนแค่บ้านเหรอ
<laughs> คันอีกเป็นบ่อน้ำข้างหน้าได้บัดนี้
ขุดลงอีกเลิกๆนี่ได้การเลย
แม่น
อยู่ได้ตลอดปีพุ่นนะข้อยว่า
น้ำขังเบิดมื้อ เออน้ำขังตลอดปีผมว่า เพราะว่ามันสิมีออกบ่อไงลุง
อ๋อเจ้าก็นอนอีกห้องตัวไม่มีอีกห้องนึงแม่เจ้าก็นอนกาลงได้
โอ้ของอันนั้นเขา
เฮาขุดทางเฮาตัว
ใช่
มาผมเจ้าก็ได้หรอกเจ้างานหาให้เถอะ
ขุดทางเฮาออกบ่
เราก็ต้องไปขอเขาเขามาขุดให้
เจ้ามีมาค่อย
ขออยู่ที่เจ้า
โอ้อาจารย์มันสิสุดของเขาเจ้าเนาะทางเนาะ
แม่น ก็ต้องขอเขานั่นแหละ
อืม
เขามาทำให้
อ๋อ
เพื่อตั้งเสาไฟ
น่ะขี้ตมเลยมันเนี่ย
ขี้ตม
บุยแล้วนะ
โอ้ขุดจึ๊บอ่า
นั่น นี่60ก็พอแล้วนะ
อันนี้เขาจะใส่ฝังเมตร60บ่
จอบพระเจ้าคักขนาดโน้
มาตรฐานเมตร 60เมตร50ต้อง
มันคุดพระเจ้านะแม่
โอ้
เสานี่ก็
เขาบุ้ง
โอ้
สุด
เป็นรถเนาะ
ตกใจนิกกี้ออกมาโอ้ย
เอ้า นิกกี้
ตกใจเบิด
เอา ไปมุดต่อ
พวกออกมาจากในท่อดิ
อุ้ยเลี้ยวกดโอ้ไม่เลี้ยวเนาะ โอ้รถตู้ปะทะรถตู้ เขียวกับขาว นั่นแน
เออ่ ตึ๊ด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  อ่ะโอเคครับผมก็ลุงเพิ่นก็มาเบิ่งเสาไฟนะครับผม
กี้ก็จากขาวๆตอนนี้ก็แหล่เข้าแหล่เข้าแล้วค่ะทุกคน
ก็สิได้ใส่ไฟแล้วนะครับผมไฟมาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ